พระแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญหลังลาสิกขาบท ที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษพร้อมกลับมาล่าแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี เป็นสมัยที่ สาม เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ห้านาฬิกาหรือตีห้า พระแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นอดีตแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี สอง สมัย ได้ลาสิกขาบทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นได้ทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญ จากบิดามารดาญาติสนิทมิตรสหาย พร้อมกลับมาล่าเข็มขัดแชมป์โลกเป็นสมัยที่สามให้ได้ โดยบวชครบแล้วตามที่ได้ตั้งปณิธานไว้เป็นเวลา เจ็ด วัน ย้อนหลังกลับไปเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นอดีตแชมป์โลกสองสมัยชาวไทย เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดเกษมสุข ตำบลตาเกต อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ บรรยากาศเรียบง่ายมีญาติสนิทมิตรสหายไปเป็นจำนวนไม่มาก อย่างไรก็ตามพิธีอุปสมบทครั้งนี้จะเป็นการบวชเพื่อแก้บนในจำนวน เจ็ด วัน ซึ่งเสี่ยหุยสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์นายใหญ่แห่งค่ายนครหลวงโปรโมชั่น ยอมรับว่าต้องการให้ศรีสะเกษได้พักผ่อนเป็นเวลา หนึ่ง เดือน ก่อนกลับมาเข้าแคมป์เพื่อฟิตซ้อมอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้เสี่ยหุยยังระบุว่าอดีตแชมป์โลกสองสมัยจะต้องปรับปรุงในเรื่องการเทรนของเขา เนื่องจากมองว่ายังยืนได้ไม่แข็งแรง อีกทั้งที่ผ่านมาการลงนวมซ้อมน้อยเกินไป และตั้งใจว่าจะนำเข็มขัดแชมป์โลกกลับมายังประเทศไทยให้ได้ สำหรับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นยังคงมีสัญญารายการใหญ่กับแมทรูมอีกหนึ่งไฟท์ที่สหรัฐอเมริกา หลังจากลาอุปสมบทเรียบร้อยแล้วเจ้าแหลมก็ต้องมารับข่าวใหม่ เนื่องจากสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี มีการจัดอันดับครั้งล่าสุด ปรากฏว่าในส่วนของนักชกไทย เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นอดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ดับเบิลยู บี ซี สอง สมัย ซึ่งล่าสุดขึ้นชิงแชมป์โลกสมัยที่ สาม ที่เท็กซัส พ่าย ที เค โอ ยกที่ แปด ให้กับเจสซี่แบมโรดริเกส นักชกสหรัฐอเมริกาเชื้อสายเม็กซิกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา ทำให้อันดับหล่นจากที่ สอง ไปอยู่อันดับ หก ในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ โดยในรุ่นนี้มีโรดริเกสเป็นแชมป์โลกและโรมันกอนซาเลส ยอดมวยนิคารากัวรั้งรองแชมป์โลกอันดับหนึ่ง ส่วนอันดับสองเป็นของเปโดร กูเอวาราชาวเม็กซิโก อันดับ สาม นอสเบโต จิเมเนส โดมินิกัน อันดับ สี่ โคเซอิ ทานากะ ญี่ปุ่น และอันดับ ห้า แอนดรู โมโรนี ชาวออสเตรเลีย สำหรับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นอยู่ระหว่างพักร่างกาย และตอนนี้ลาอุปสมบทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเจ้าตัวยืนยันว่ายังไม่ท้อและกลับมาจะฟิตซ้อมอีกครั้งหนึ่งเพื่อล่าเข็มขัดแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี เป็นสมัยที่ สาม ให้ได้ อย่างไรก็ตามเจ้าแหลมช่วงนี้ขอพักร่างกายให้ครบหนึ่งเดือนก่อน โดยจะกลับไปอยู่กับภรรยาและบุตร ที่ตำบลวังตะกอ อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรต่อไป